ถ่ายคลิป
เปิดบานเปิดฝาค่ะแม่
ตอนนี้ ได้บักม่วง
โอ้ยให้ข้อยกินอันเก่ามันก่อนแหน่อย่าฟ้า
เปิดฝาคืนแน่
บักม่วงน้อยบ้านเฮาว่าบักม่วงน้อย
วรินเลขหลาย
เออเศร้ากันนะเล่นเองเด้อ
ภาษากลางเอิ้นว่าบักม่วงกะล่อน
เล่นเองเด้อ
อ่าโอ้ยเนาะ
เจ้าของเพิ่นเอามาให้กินมาแต่
ก็บอกคือจังว่าจะเว้า
ทางตะการ คือทาง
มันทำงานดอนมดแดง
บ้านท่าเมืองดอนมดแดง
อยู่ซื่อๆแม่นบ่
ซื่อๆของเทิง
คุณแม่เพิ่นไปเก็บมาแต่วัดว่าซั่น
เออดมยาดมไป
เออ คุณแม่เพิ่นลูกสาวงาม
บอกว่าอย่าเว้า
เบิ่งสิเบิ่งทางในมันสิเนื้อดีบ่
เขาก็ยังบอกหมู่อยู่เว้าอีหยังกัน
นี่
อืม
บักม่วงน้อยคิดฮอดยัดโบกเลยสิลองยัดโบก เอา
สายตาตัวนี้จำได้ดีดีได้ผลมันเป็นก่อนเขาอยู่ที่เขาถือเลขหนึ่งสามนาที
เอาเปิดฝาให้แน่นล่ะ โอ้ย คือเล็บงามแท้โอ
คุณพ่อน้
ย เนื้อด
แล้วก็มาเฮ็ด
ีดี
สายตามันเอาที่มัน
อันอันนี้ก็จากบักม่วงหน่อยนะคะ
อืมโอ้ย นี่ก็จะม่วงน้อย
มันจำเลยคักเหมือนมันไปมันใส่เขาอยู่
นี่บักบันท่าเมือง
เออ
นั่นน่ะ
บันท่าเมืองดอนมดแดง
เอออืม คือจ๋า
โอ้ย
สมน้ำหนาเนี่ยข้าจะออกกำลังกายคนไวเขา
บางทีล่ะ
อืมโอ้ย
เนื้อ สีส้มสดใส
ก็สิว่าเขาถือเป็นหลานเนาะมันมันมัน
คือกันกับ ลูกสาวเพิ่นคนงาม
มันห่วงมา ที่ไหนได้
เนื้อดี เนื้อดี
โอ้ยเว้ยออมสินคือบ่ขึ้นเลขหยังมาให้เบิ่งให้ชื่นใจแหน่
อืม
แสดงว่าถือแค่ห้าสิบบาทนี่บ่
เนี่ยถือสมองสิน
ว่าหันดูดแน่แล้วน้ำมันแปดออก
จำนวนรางวัลรวมนี่ห้าสิบบาทนี่
วันนี้ก็สิบีบขึ้นเด้อนี่บีบขึ้นนี่คุยรวยขึ้นเลยบัดนี้ นี่เด้อ บีบขึ้น โอ้ย น้ำแตกออกใส่มือบัดนี้
ว้าย
โอ้ สัตว์ขลานออก คนตกใจ นึกว่าอิหยัง คันมันขลานออกนี่ ตกใจโลด
พี่บอมบางนาออกบ่คะนี่แม่นบ่คะนี่
นี่บักม่วง บัก บักสิยัดโบกได้บัดนี้
มีแห้งอยู่ได้เลยนวด
บอกที่กัน
เออมันตกปากกันเบิดบ่เล็กน้อยซุ่ม
น้องแป๊ว ซอย
แกไม่ได้อยู่อันนี้นะ
น้องแป๊วเอาบัก
แกไม่ได้อยู่แพทย์แผนไทย
น้องแป๊ว เอาบักเขายัดให้อ้ายนั่นอ้ายถ่ายคลิป
แล้วเป็นพยาบาลอยู่ตึก
เอาเขาเนี่ยในอันอันไอ้เนี่ยนี่นี่เขาพี่เขา
นี่นี่เขา
นี่เดียวนี่เดียวข้าวเหนียวนี่
โอ้ยเลยไปล้างมือ
โอ้ย มัน มันสินัวพอดีเด้บ่ต้องล้าง
ล่ะแหม
โอ้ย ล้าง
กระดาษ
บ่
แกว่าแม่น
มา
อ้วน
บ่นัว
ผัวเราบ่นี่
ล้างก็บ่นัวแล้วบัดนี้
แม่นค่ะ บ่แม่นแน่นั่นผู้หญิงแน่น่ะค่ะ
ล้างมันก็บ่นัวแหละ มันต้อง มันต้องจับโลดนะ โอ้ย เราเฮ็ดแบบป้องกันโควิด
เอาร้องอยู่ไหนลูกขึ้นมา
นี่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  ให้ ให้เจ้าของบักม่วงได้ยัดให้นี่เพราะว่า
เราบ่ได้อยู่แพทย์แผนไทย
บ่แม่นบ่แม่นคนนั้นอาจจะเป็นคนอื่นค่ะพี่
เอ อโอ้ ยัดโอ้เพิ่นถนัดใน
ส่งหรือว่าน้ำมัน อัน
ย่าง
การยัด
ยาบาด
ย่างย่างมื้อ
ขนาดเลย
บุษเศร้าก็
อื่น
โอ้ยนั่น
ส่งแล้วแต่ว่าพี่บอมพี่เอาให้หนูจะขวด
อ่า บีบลงนี่
ผู้ละสาม
คนที่ได้สองขวด
นี่หยัง โอ้ ยัดแล้ว
ใส่หัวมึงแล้วกูให้
บ่แม่นอาจจะบ่แม่นคนนี้
นั่นแหละบีบน้ำให้มัน
คนได้สองขวดเด้อ
ให้มันอันนี้
อีหยัง
เอาอีกแน่อีกแน่นี่โอ้ยมันบ่เต็มนี่
ของข่อยก็เหลือสองข่อยแบ่งให้พี่แป๋วขวดหนึ่ง
บ่แม่นของของข่อยบ่
ดันขึ้นที่
เอาเอาจัง
มีแค่สองขวด
ค่ะอาจารย์ดันขึ้นที่ค่ะ
สี่สิเอาอีกบ่จะมาหา
ดันขึ้นแล้วว่าโอ้ย
เอา
เรามักดันขึ้นเออดันขึ้นน่ะ
เออได้ได้
ยาต้านโควิด
ดันขึ้นน้ำมันสิบ่แตกบ่
โอ้
ดันขึ้นน้ำ
ของแผนไทยของแพทย์แผนไทย
ดันขึ้นน้ำมันสิบ่แตกบ่นี่ โอ
ถ้าอยากได้ก็บอกบ่อืด
้
เพิ่นได้วัคซีนแล้วเด้
เอาเอาหนูเอาหนูเอา มึงสิกิน
โทษโทษบอกน้อง
เออ
วัคซีนครบแล้ววัคซีน
นุ่งเขาก็เอามา
นี่
เออมึงสิกินได้
ครบแล้ว
เรียบร้อย
หลาย
เหลือแต่ภูมิขึ้นร้อย
ไม่ใช่
สิกิน
เปอร์เซ็นต์
อย่าไป
เออเดี๋ยว
ได้บัดนี้ เ
กินคำเยอะๆ
จะพูดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่
ออ
มะม่วงกะล่อนเก็บมาจากวัดนะคะไม่ได้ปลูก
จะไปเช็คแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาอีมูนมาให้
นี่
จะอม
ดูนะ
เก็บมาจากวัด
นึงอ่ะล่ะ
นี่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 
ว่าพี่บอลมีมูล
ครึ่ง
ว้ายสีส้มเหรอ
ฝา
นี่หมูมันอยู่นี่โอ
คอยบอกว่าครึ่ง้ฝาบ่แม่นบ่
ยพุ่นน่ะ นี่นี่บีบขึ้นมาเนี่ยเพิ่นว่า
หนูหนูเทอาหาสิเด้
ดันขึ้นเพราะว่าเจ้าของเพิ่นดันขึ้น
ครึ่งฝา
ดันขึ้นนี่ผมว่าน้ำแตกเลยได้นี่
บ่หนูเทจังสิ
สีส้มได้เงินนะ
โอ้ยดันขึ้นน้ำแตกเลย โอ
เอาลง้นี่
ยคือเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้
เอาอยู่บ่เงิน
มึงที่หมูมันพุ่นน่ะเป็นตัวงามๆสิกินได้บัดนี้สิกิน
พูน ครึ่งฝา